ไปพี่น้อง สาวทาสสิพาไปเก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งมาใส่ มาลวกกินกับแจ่วพี่น้อง โทษนะ เก็บผักบุ้งมาลวกกินกับแจ่ว ป๊าด พี่น้อง สาวทาสอัปเดต สาวทาสจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะ ก่อนจะไปเก็บผักบุ้ง พี่เขยได้นึ่งมันแก้วหวาน เมื่อวานซื้อมาสามถุงเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็แบ่งให้เอื้อยเพิ่นอยู่ข้างบ้าน เพิ่น มันแก้วไข่เนี่ยพี่น้อง มันหวานนี่ ได้แบ่งให้สาวข้างบ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเนาะจ้ะ เพิ่นบ่มีแฟนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่หนึ่งถุงเนาะจ้ะพี่น้อง ที่เหลือแล้วก็เอามานึ่งให้ครอบครัวกินเนาะจ้ะ สาวทาสซิมกันนะจ้ะ หวานและแซ่บมาก รส อ่ะ ไป อันนี้ไปซื้อเลยจ้ะพี่น้อง เก็บในสวนหลังบ้านพี่น้อง ปลูกพอได้กิน มันน่ะหวานมาก มันน่ะหวานแฮง พี่สาวเขาหวาน โอ้โห น้องลืม เดี๋ยวสิไปกับเอื้อยสองคน ถ้าเอื้อยอยากได้เอามาเพิ่ม ไปกับเอื้อยสองคน ของครัวน่ะ เพราะเด็กน้อยไปใจฮ้อน เขาบ่ได้มายืนเลือกคือเอื้อยกับน้องเด้ ผม มันหวานหลายน้องแอน มันหวานหลายน้องแอน เอื้อยข่อยว่าหวานพี่น้อง ไปไป ไปผักบุ้ง มาลวกกินกับแจ่วพี่น้อง แจ่วบอง แจ่วผักบุ้ง
หุงข้าวไว้อยู่
จ้ะ พออยู่ทั้งหลายอยู่ เสียดายข้าว เมื่อวานเนี่ยพี่น้อง ข้ากันจะไป ข้าวหม้อหนึ่งเมื่อวานนี่ขึ้น หุงข้าวเจ้าไว้ บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เสียดายข้าว เต็มหม้อหนึ่ง บูด หลานสาวข่อยมันก็มาแต่เที่ยวแพเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าสิพากันกินข้าว บัดกับข้าวไปเฮ็ดแล้วแล้ว ตอนเช้าไปเบิ่งมันได้บูดเนาะจ้ะพี่น้อง บัดสิกิน ยามสิกินน่ะบูดพี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งก่อน สาวทาสสิเก็บผักบุ้งมากินกับแจ่วบองพี่น้อง อุปกรณ์ของการใส่ <laughs> ดอกงามเกิน สวยงามพี่น้อง แฮงเก็บแฮงแตกเด้เนี่ย แฮงเก็บแฮงแตกเด้เนี่ย ยอดผักบุ้ง บ่ได้ใส่สารเคมีเด้อพี่น้อง ผักบ้านนี่ ผักบ้านนี้ของเราก็จะมีแบบปลอดสารนะคะ จะบ่ใส่เคมีเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสสิไป สิมีเวลาแล้วสาวทาสก็สิไปหาไอ้พระอาจารย์อยู่พี่น้อง เมื่อวานนี้ไปทำบุญแล้วนะคะ สวยป่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสาวทาสก็สิไปลวกเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย พี่เขยข่อยลาวกินแล้ว ลาวก็มาแกงเนี่ยติดพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ติดแล้ว ก็จะให้มันอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็ออกเนี่ย เบี้ยออกเต็มเลยพี่น้อง ผักบุ้งทั้งนั้น
มาบ่
อันเอาไปอันกินกับอันนั้น เอาไปมาม่าเพิ่นก็ต้มได้ แต่ว่าอันนี้ลวกกินกับ
เขาบอกว่าละลายเปรี้ยวที่มันแก่
พี่เอื้อยเขาบอกว่าเพิ่นเอาถิ่มหลาย มันเลยแตกยอดพี่น้อง แต่ว่าออกดอกเต็มเลยพี่น้องเนี่ย แป้ง แจ่วบองเฮาก็มีลูก เฮาเอาไปใส่กับมาม่าแล้วก็ไปลวกหั่นนะ ลวกจิ้มอะ แซ่บ เนี่ย พี่น้อง นางเอกซองเบิ่ง ตา หน้า <laughs> นางเอกซองข่อย
อยากทอด
ทอดก็ทอดลูก เปลี่ยนแปลงมั่ง ทอดเลย อันนี้ข่อยสิเอาไปเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพี่สาวก็บอกมันแก่หลาย ลาวตัดถิ่มแล้วว่ะ เอา หงพอได้กินเมื่อวานในถิ่มข้าวเสียดายเป็นหม้อเลยลูก แฮงเด็ดแฮงแตกเด้นี่เนาะ
มันเริ่มบ่งาม
อุ้ย แฮงเด็ด เออ หงแฮงเด็ดแฮงแตกเนาะ
อุ้ย มันมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
มา เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าไอ้หนอนเขียวที่เฮาเจอเมื่อวานนี่ ที่สาวทานอัปเดตให้เบิ่งอะ มันมาอีกแล้ว มันมากับฝน แก่ไปไหม
ใบบักอันนี้ ใบบักนาวมันเหี่ยไปใส่เบิด
ก็น้องหนอนกินค่ะ
ป้า กินจนเบิ่งแน่พู้น บ่เหลือฮอดใบ เหลือแต่ก้าน
จ้ะ
กินนะ มันเป็นจะเป็นจับหมากอยู่บัดนี้นะ หมากมันก็จะใหญ่อยู่
ไหน ตัวมันอยู่ไหน โอ้ย ตาเบ้อเร่อเลยพี่น้อง มีการซ่อนแอบด้วยนะ นี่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 พี่น้องนี่ เห็นอยู่บ่ นี่ อย่าเต้นใส่มือฉันนะ นี่ หล่อนซ่อนแอบพี่น้อง
กินนะ
เหี้ยนบ่มีฮอดใบบักนาวพี่น้อง ผู้เหลือแต่ก้าน แต่เฮาก็บ่อยากฆ่ามันอีกแหละ
โอ้ย
ฆ่าคือเก่า
อุ้ย ก็แตกยอดแล้ว
แตกยอด
อีพ่อมาปลูกใกล้กันก็ได้
แตกยอด มันแตกยอดงาม ก้านแดงเด้อเนี่ย
เอาซื้อต้นละ 100 มานะ มันใหญ่เร็ว
ต้นก้านแดง
ให้พ่อซื้อมาปลูกอีกบ่วะ สักต้นหนึ่งแถวนี้
นะก็ได้นี่ ออกนี่ ออกนี่ มันยังว่างอยู่นี่ ได้ฮอดสองต้นพอ แต่อย่าลืมนะ ต้นมันใหญ่แฮงเด้อลูก
ก็นั่นแหละ ก็ต้นมันใหญ่แหละ มันจะคือปลูกใกล้กันแท้
เออ
แต่อย่า มันได้ปลูกเลย มันติดแล้วนี่นะ มันจึงแตกยอด
ต้นส้มก้อยอะ <laughs> สมควรอยู่ที่นาไหม มาพี่น้องต่อเฮา เดี๋ยวจะไปทำไฟแดงด้วยนะคะ เอ้ย ซ้ำนี่นะ 150 เพิ่นใส่ถุงแพ็คไปเรียบร้อย หนูมาบ้านหนูก็สิกินเต็มที่ตั๊ว ป๊าด เบี้ยมันน่ะ ตรงเหง้าที่เอ้ยตัดน่ะออกใหม่นะ เออ หงเบิ่ง นี่
เออ เอาเกี่ยวหัวพวกนั้น
เออ อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย พี่สาวก็บอกว่ามันแก่นบ่งาม เราก็เลยเอาเกี่ยวกอออกตัดถิ่ม บัดทีนี้มันออก บัดนี้มีแต่งามๆ เก็บพอกินนะคะ ไม่เก็บเยอะนะคะ เพราะว่ารอบหน้าเรายังสามารถเก็บทำอย่างเมนูอื่นได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่ สาวทาสคือพ้อแจ่วบองดอก มันยังอยู่ แต่สาวทาสสิเอามาอันกินเนาะจ้ะพี่น้อง เสียดาย สาวทาสบ่ได้ถิ่มแจ่วบองเด้พี่น้อง ยังกินอยู่เด้อจ้ะ สวยๆ งามๆ อ่ะแหละ พอแหละ เยอะแล้วพี่น้อง เก็บแต่พอกินนะคะ นี่เยอะแล้ว นี่ก็กินปานใดพี่น้อง นี่ นี่ พุ้นน่ะ เยอะแยะ ตาแปะบอก เยอะแยะ โอ้ ยอดนี่คือใหญ่แท้ เอาก่อนเด้อ พี่น้องเบิ่ง ซ้ำสิกิน สวยงาม ผักปลอดสารนะคะ มาเบิ่งเอื้อยข่อยซักผ้าพี่น้อง เครื่องมีเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอื้อยข่อยเพิ่นบ่ได้ใช้ เพราะว่าเครื่องมันใหญ่
นี่น้อยนะ
คือกันบ่พี่น้อง เบิ่งหน้า เบิ่งหน้ายูทูบเบอร์เด้อ กับหน้าอันเอื้อยของยูทูบเบอร์เด้อ <laughs> คนละพ่อคนละแม่เลยเพิ่นว่า สาวทาสดำดำ พี่สาวข่อยขาวขาว แม่พี่น้อง เพิ่นยังเขินกล้องอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเขินกล้องอยู่พี่น้อง FC ท่านใดที่แบบว่า สามารถคอมเมนต์ได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้หลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิตอบทุกคำถาม ทุกประเด็น ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ถูกใจก็กดไลค์นะจ๊ะพี่น้อง ชอบใจก็กดแชร์กันไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องเนาะ ยูทูบเบอร์ผ่านแล้วเนาะจ๊ะพี่น้อง เหลือแต่ว่าผู้ติดตาม คันมีผู้ติดตามถึงครบจำนวน สาวทาสกะพอสิได้ไปต่อเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ๊ะพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่าง จบเพียงคลิปเท่านี้นะคะ จะมีเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ลวกจิ้มนะจ๊ะ ปลาแจ่วปลาร้านะจ๊ะพี่น้องเนาะ สำบายดีเด้อ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะจ๊ะท่านผู้ชม ห่างไกลเชื้อโรคนะคะ บ๊ายบายจ้า